เดี๋ยวมาดูกันว่าด้ามขันแข็งแบบเนี้ยยาวๆเนี่ยขนาด 24 นิ้วแบบเนี้ยมาดูว่าจะใช้ขันน็อตได้กี่ปอนด์นะเดี๋ยวผมจะใช้ควบคู่กับตัวขันปอนด์แบบนี้ 210 ไปเลยอะสุดๆกันไปเลย นี่ 210 สุด limit เห็นไหม สุด limit กันไปแบบนี้ มาดู น็อตจะขยับไหม โอ้โห200 กว่า เห็นไหมแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาใช้กับตัว ด้ามขันแข็งไปดูว่าจะขันออกไหมมันจะพังก่อนหรือเปล่า นะ ปั๊บ น็อตตัวนี้ มาดูนะครับมันจะพังก่อนไหม ขยับกล้องหน่อย ไม่ตัดนะครับคลิปนี้ขออนุญาตไม่ตัด นี่เห็นไหมโอ้โหออกง่ายๆ นี่200 กว่านิวตัน เห็นไหม ออกง่ายๆ เห็นไหม โอ้โหเล่นซะแทบเหนื่อยเลย เห็นไหมออกแล้วเรียบร้อยครับ นี่ สุด limit ที่210 นิวตันนะที่ตัวนี้ทำได้ นะอาจจะทำได้เยอะกว่านี้ครับสำหรับ อาจจะขันใช้แรง ทนแรงขันได้เยอะกว่านี้นะแต่เครื่องมือที่ผมใช้ถึงแค่210 นิวตันเองสรุปแล้วออกครับตัวนี้